โอเค นี่นะครับ นี่ก็พ่นแลกเกอร์เสร็จแล้วนะ เงาฉ่ำตาครับผม สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมคนดูทุกท่านเลยนะครับผมที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับผม ก็วันนี้ผมจะพามา ทำแคปล่าครับ เป็นฟิล์มลอยน้ำนะครับผม ก็เทคนิคขั้นตอนไม่ยากครับ ไม่ยากมากนะครับ ก็ วัสดุอุปกรณ์นะครับ ก็จะมีแผ่นฟิล์มนะครับผม เทปกาวหนังไก่นะครับ แล้วก็ มีคัตเตอร์หรือกรรไกรนะครับ แล้วก็ นี่เลย ชิ้นงานนะครับที่เราเตรียมไว้นะครับ อันนี้ผมทำการพ่นสีเรียบร้อยแล้วนะครับผม แล้วก็จะมีสเปรย์ขยายฟิล์มอีกอย่างหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมหยิบให้ดู นี่ครับ เป็นสเปรย์ขยายแผ่นฟิล์มนะครับผม ก็ มาเริ่มกันเลยดีกว่าเนาะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา กางฟิล์มออกมาครับ กางแผ่นฟิล์มออกมา ปึ๊บ แล้วก็เอาชิ้นงานที่เราจะทำนะครับผม วางทาบไปเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับผมนะครับ เหลือด้านข้างไว้นะครับผมสองข้างนะครับ เราจะแบ่งออก เพราะว่าเผื่อชิ้นงานด้านข้างครับ ที่มันลงไปส่วนเว้าส่วนโค้งเนี่ยนะครับผม สองข้างนะครับ เราต้องเผื่อด้วยนะครับ ด้านหน้านะครับ ด้านหน้าด้วยเนาะ โอเค เดี๋ยวผมจะตัดแล้วนะครับ วางกระดาษกาวครับ หมด โอเคไม่เป็นไร เดี๋ยวเราหาใหม่นะครับวางกระดาษกาว ยกชิ้นงานออกนะครับ เก็บขอบเลยครับผม เรียงฟิล์มให้ดีนะครับ ไม่เช่นนั้นตอนเราไปวางนะมันจะเกิดย่นได้ ที่ผมตัดแบบนี้นี่ หน้ากระดาษกาวของผมมันใหญ่นะครับก็เลยต้องแบ่งแบบนี้ โอเค เมื่อเราตัดได้แล้วนะครับ ชิ้นงานก็จะเป็นแบบนี้ นี่นะครับ แบบนี้มันจะพอดีกับชิ้นงานที่เรานะครับผม แล้วอันนี้ก็ อ่างนะครับ หาอ่างหรือภาชนะแบบไหนก็ได้ครับกระมังซักผ้าก็ได้นะครับเอาที่เราหาได้เนาะ โอเคครับอันนี้ผมก็วางฟิล์ม เรียบร้อยแล้วนะครับผม เดี๋ยวต่อไปผมก็ ฉีดสเปรย์นะครับน้ำยาขยายฟิล์มนะครับแล้วก็จะทำการลง แต่ มันไม่มีคนถ่ายให้ครับก็ เดี๋ยวผมขอตัดไปตอนผมจุ่มเสร็จแล้วแล้วกันเนาะ โอเคครับเดี๋ยวเจอกันครับ โอเคครับผม อันนี้ผมก็จุ่ม เสร็จแล้วนะครับเป็นที่เรียบร้อย นะครับอันนี้ก็แช่ไว้ประมาณ 15-20 นาทีนะครับผมแล้วก็เราจึงนำออกมา ล้างคราบฟิล์มได้นะครับผมหรือกาวของมันนั่นเองนะครับ โอเคครับอันนี้ก็โยกมาแล้วนะครับก็เอามาล้างเหมือนเดิมนะครับ ล้างคราบกาว ของมันออกนะครับแล้วก็มันจะมีพวกเศษฟิล์มอันเล็กๆอย่างเงี้ยครับที่ติดเกาะอยู่กับชิ้นงานเนาะ ล้างออกครับล้างออกให้เกลี้ยงนะครับผม มันจะ ลำบากนิดนึงนะครับไม่มีใครถือกล้องให้นะครับพอดีแม่บ้านยังไม่เลิกงานเลย ก็ ช่วยเหลือตัวเองครับ จะพยายามทำคลิปให้คุณผู้ชมได้ดู ประมาณนี้เนาะ ล้างครับล้างไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าคราบกาวจะหมด อันนี้ที่ผมทำ มันเป็นวัสดุ อุปกรณ์ที่เราหาได้เองตามบ้านของเรานะครับผมทำใช้เองนะครับอันนี้ รถผมเอง นะครับวัสดุอุปกรณ์ก็ตามที่คุณผู้ชมเห็นเลยครับเท่าที่หาได้ ล้างออกให้เกลี้ยงครับ โอเคเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูทีนะครับตอนล้างเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวขออนุญาตล้างกาวก่อนนะครับผม โอเคครับตอนนี้ก็ล้างเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็เอามาตากไว้ตรงนี้นะครับผม บนเครื่องซักผ้าเรานี่เอง ก็ ตากให้แห้งครับ แล้วเดี๋ยวเราค่อย เอาไปพ่นแลกเกอร์นะครับเคลือบเงา งานเราก็จะออกมาสวยโอเค เดี๋ยวผมขอตัดคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวตอนพ่นแลกเกอร์เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะครับผม อันนี้พ่นแลกเกอร์แล้วนะครับผม สาดแลกเกอร์บางๆก่อนครับโปรยแลกเกอร์ออกไปก่อน เดี๋ยวรอแห้งเดี๋ยวเรามาติดตามรับชมกันอีกทีนะครับผม ผมจะพ่นประมาณ3รอบนะครับ โอเค นี่นะครับ นี่ก็พ่นแลกเกอร์เสร็จแล้วนะ เงาฉ่ำตาครับผม อันนี้เป็นแลกเกอร์ 2K นะครับ มันจะใช้เวลาแห้งนานหน่อย นะครับผม ของซามูไร ก็เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ก็ประมาณ 2 ชั่วโมงนะครับผม อันนี้พ่นรอบที่ 3 เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็ตากนู่นนะครับ พรุ่งนี้ เช้านู่นนะครับ หรือไม่ก็ทั้งวันเลยนะครับ ทั้งคืนทั้งวัน เพื่อรอให้มันแห้งสนิทแห้งจริงๆนะครับผม ผลงานก็จะออกมาเป็นประมาณนี้นะครับ เงาฉ่ำตา โอเคครับผม